มีคำถามมากมายเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นในการที่จะควบคุมน้ำหนักด้วยวิธีการทาน low carb หรือ ketogenic diet หรือแม้กระทั่ง carnivorous diet นะครับ วันนี้เรามาตอบคำถามเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับคนที่มาดูคุณหมอนัทนะครับเป็นครั้งแรกๆนะครับอยากให้ติดตาม overview ของคลิปนี้ จากนั้นแล้วก็ลงไปหารายละเอียดในคลิปอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการ ทาน ketogenic หรือว่าการควบคุมน้ำหนักหรือการลดน้ำหนักนะครับแบ่งออกมาเป็น 3 ระยะจากที่ผมทำงานแล้วก็สรุปจากงานวิจัยต่างๆนะครับคือระยะแรกเป็นระยะที่คุณเริ่มต้นที่เราเรียกว่าระยะ active นะครับคือคนเริ่มต้นลดน้ำหนักใหม่ๆต้องเข้าสู่ระยะนี้นะครับระยะนี้เนี่ยในคนที่ไม่เคยลดน้ำหนักเลยสมมุติว่าคุณหนักสัก150กิโลกรัม180กิโลกรัมเราไม่ได้พูดถึงคนที่ผอมแต่ต้องการ skinny ต้องการเป็นนางแบบผมไม่พูดถึงคนเหล่านั้นนะครับเรากำลังพูดถึงคนที่หนักมากๆนะครับในระยะ active นั้นเนี่ยเราจะแนะนำว่าเราจะให้เขาเริ่มลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงอยู่ในระยะที่เราเรียกว่า low carb low carb ก็คือปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่ำกว่า100กรัม นะครับซึ่งหมายถึงปริมาณข้าวประมาณสัก6ทัพพีข้าวโพดประมาณ3ฝักนะครับฝรั่งประมาณ3ลูกต่อวันนะครับกำลังพูดถึงต่อวัน ในกรณีของหมวด low carb เนี่ย คาร์โบไฮเดรตที่ต้องมีความระมัดระวังคือคาร์โบไฮเดรตอย่างง่ายที่เราเรียกว่า simple carbohydrate คืออยู่ในน้ำผลไม้ในน้ำผึ้งในน้ำหวานเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมค่อนข้างเร็วดังนั้นเวลาที่คุณทาน low carb เขามักจะแนะนำให้คุณไป ทานคาร์โบไฮเดรตในหมวดที่มันค่อนข้างมีกากใยเยอะเช่นผลไม้สดหรือในข้าวซ้อมมือหรือในข้าวกล้องหรือในผักใบครับก็ในช่วงเบื้องต้นถ้าใครไม่เคยทำเลยผมแนะนำว่าลดปริมาณลงประมาณนี้ก่อนก็จะได้เกิดความปลอดภัยนะครับระยะนี้จะใช้เวลาประมาณ 1-3 เดือนแล้วแต่คนแล้วแต่ระยะถ้าคุณหนักมากๆเนี่ยระยะนี้ก็อาจจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้เร็วนะครับสิ่งที่สำคัญในการลดคาร์โบไฮเดรตด้วยกระบวนการคีโต ที่ตามมาก็คือว่าอย่าลืมนะครับว่าอาหารสารอาหารหลักมี3หมวดก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและก็ไขมันนะครับ หลังจากที่คุณลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตแล้วเนี่ยคุณจะเพิ่มปริมาณของโปรตีนและไขมันขึ้นซึ่งในลักษณะของคนไทยเนี่ยเราก็จะมักจะแนะนำให้กินปลากินหมูกินไก่พวกนี้นะครับซึ่งเป็นสารอาหารที่หาง่ายหมูปิ้งไก่ทอดลาบหรือน้ำตกนะครับในช่วงต้นเนี่ยการปรับอาจจะทำให้คุณหาอาหารทานค่อนข้างยากหรือว่าบางทีไปที่ทำงานแล้ว ไม่สะดวกที่จะ ทำกับข้าวมาเองจากบ้านอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเลือกอาหารที่อยู่ตามร้านค้าข้างทางได้โดยสะดวกนะครับนอกจากนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการลดน้ำหนักในช่วงต้นเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้ร่างกายสะสมเปลี่ยนปริมาณสารอาหารไปเป็นไขมันในเซลล์อีกเพราะเราต้องการให้ไขมันจากเซลล์สลายออกมาเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเนี่ยคุณหมอนัทจะแนะนำ คนส่วนใหญ่ให้งดการออกกำลังกายหนักงด cardio exercise นะฮะเพราะ cardio exercise เนี่ย พบว่ามันกระตุ้นการทำงานและประสิทธิภาพของอินซูลินอย่างชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างงานวิจัยที่คุณหมอนัดทำใน paper นี้เนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าหนูที่ลดน้ำหนักไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลินสูง ระดับน้ำตาลดูดเข้าเซลล์ได้เร็วนะครับ ดังนั้นในช่วง 1-3 เดือนแรก โดยมากคุณหมอนัดจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ควบคุมอาหารแบบชิลๆเลยนะครับหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนัก แต่คุณจะเหวี่ยงแขนจะเดินอะไรไม่มีปัญหา แต่ว่าอย่าไปวิ่งมาราธอน อย่าไปขี่จักรยานทีละ 10 กิโลอย่างเงี้ยนะฮะระยะต่อมาเป็นระยะที่เราเรียกว่า metabolic stable นะครับระยะ metabolic stable ก็คือว่าคุณจะต้องไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลก่อนตรวจกับหมอก่อนนะครับ ว่าระดับไขมันในเลือดระดับน้ำตาลในเลือดของคุณคงที่หรือไม่คงที่อย่างไรนะครับ เนื่องจากว่าในคนบางกลุ่มที่เขาผ่านในช่วงแรกมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะกินเป็นเบคอน เป็นหนังหมู หรือกินไขมันอิ่มตัวในปริมาณมากนะครับ แล้วทำให้ส่งผลเสียต่อระดับเคมีในเลือดก็เป็นไปได้นะครับ จาก ประสบการณ์การทำคลินิกเนี่ยเราพบว่ามีคนไข้ราวๆสัก 10%ที่ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นจนถึงขีดอันตรายนะครับ เกิน 3-400 หรือบางคน 500 ไปแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เราพบว่า เมื่อเรานำพันธุกรรมของอาสาสมัครไปตรวจเนี่ยในบางคนเนี่ยมีพันธุกรรมที่ไขมันในเลือด sensitive กับการทานอาหารไขมันนะครับและในคนไทยก็มีเหมือนกันนะฮะมีสารพันธุกรรมหลาย ๆ ตัว ดังนั้นในหลาย ๆ คนที่ทำคีโตเนี่ยไม่จำเป็นว่าไขมันเขาจะต้องลด หรือไม่จำเป็นว่าไขมันเขาจะต้องขึ้นเสมอไปขึ้นอยู่กับแต่ละคน ดังนั้นในช่วงที่เป็น metabolic stable คุณกำลังลดน้ำหนักอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้คุณไปตรวจเลือดเป็นระยะนะครับอาจจะทุก 2-3 เดือน เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะมีความปลอดภัยในระยะยาวนะครับและในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเมื่อน้ำหนักคุณลดได้เกิน 10-15%ไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณหนักตั้งต้น 150 นะครับแล้วตอนนี้ช่วงนี้คุณหนักเหลือ 140 นะครับผมจะเริ่มแนะนำให้เขาเริ่มทำ cardio exercise นะครับเพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านจากการควบคุมน้ำหนัก เปลี่ยนผ่านมาเป็นการ กลับเข้าใกล้กับชีวิตประจำวันมากขึ้น ในระยะนี้เนี่ยในบางคนเราอาจจะแนะนำให้เขาทานปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่ำลงนะครับแต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ทานคาร์โบไฮเดรตต่ำทุกวัน อาจจะมีบางวันที่เขาเรียกว่า cheat day นะครับเพราะในระยะนี้เนี่ยบางคนสามารถจะปรับตัวที่เราเรียกว่า keto adapt ได้บ้างแล้ว ร่างกายจะไม่ค่อยเกิดภาวะแทรกซ้อน ดังนั้นในระยะนี้จะเป็นระยะที่คุณอาจจะทานคาร์โบไฮเดรตต่ำลงได้ ไม่ต้องเป็นศูนย์นะครับ แค่ต่ำลงก็เพียงพอในการที่จะควบคุมน้ำหนักแล้วนะครับ เพราะว่า น้ำตาลในร่างกายยังจำเป็นอยู่นะครับ เซลล์หลาย ๆ เซลล์ยังชีพด้วยปริมาณน้ำตาลนะครับ ไม่สามารถยังชีพด้วยคีโตนได้นะครับ เพราะฉะนั้นในระยะนี้เนี่ยเราจะแนะนำให้คุณเริ่มในการที่จะออกกำลังกาย ส่วนในเรื่องของการทำคีโตคุณอาจจะเปลี่ยนไปเป็น 5 ต่อ 2 คือทำคีโต 5 วัน แล้วก็ทานอาหารปกติอีก 2 วันในช่วงที่คุณออกกำลังกาย อย่างเช่น พรุ่งนี้คุณจะไปวิ่งสัก 10 กิโล คุณก็ตอนเย็นก็เริ่มทานข้าวเป็นปกติ หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นปกติ เพื่อให้มีปริมาณไกลโคเจนสำรอง เก็บไว้ในร่างกายเพียงพอที่จะไปใช้ตอนที่คุณออกกำลังกายระยะยาวนะครับ แบบนี้นักวิจัยพบว่าน่าจะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับ และสุดท้ายคือระยะที่เกิน 3-6 เดือนไปแล้ว เราเรียกว่าระยะ maintenance นะครับ เราพบว่าเมื่อคนไข้ลดน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันการเกิด yo-yo effect ในระยะนี้เนี่ยคุณจะเพิ่มปริมาณคาร์โบไฮเดรตกลับเข้ามา แต่คุณก็จะเริ่มออกกำลังกายมากขึ้น หรือแม้กระทั่งในบางกรณี เรารู้ว่าการเกิดคีโตนที่อยู่ในเลือดนั้นน่ะ เกิดได้จาก 3 วิธีการหลักๆ คือ 1 ทำคีโต 2 คือการนอนหลับ นอนหลับก็คือทำ IF นั่นเองใช่ไหมฮะ IF ในระยะปกตินะครับเวลาคุณนอนหลับทั่วไปจะมีคีโตนในปริมาณน้อยๆในเลือด แต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณกำลังเปลี่ยนผ่านไปรับประทานอาหารปกติอย่างเงี้ยครับ คุณก็ทำ IF ในบางวันควบคู่ไปกับการทำคีโตก็ได้ ซึ่งในศัพท์เทคนิคบางคนเรียกว่า intermittent fasting ketogenic diet ก็ได้ หรือบางคนเรียก intermittent ketogenic diet ก็ได้นะครับ ก็ในระยะเปลี่ยนผ่านเรามักจะทำแบบนี้ แล้วคุณก็จะเข้าใกล้ในกระบวนการที่เรียกว่ากลับมาใช้ชีวิตปกติมากขึ้น แล้วก็เริ่มการออกกำลังกายมากขึ้น นะครับ มีหลายคนถามว่าไม่ออกกำลังกายได้ไหม ก็ต้องตอบว่า ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าการทานอาหารไม่เหมาะสม อันนั้นคือปัญหาส่วนหนึ่ง แต่การที่เราไม่ได้มีกิจกรรมทางกายเนี่ย มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คนนั้นอ้วนลงพุง โดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นนะครับ การระบบการเผาผลาญที่เราเรียกว่า energy expenditure เนี่ย มันก็ลดลงนะครับ ขณะเดียวกันถ้าคุณออกกำลังกายมากขึ้น ระบบการเผาผลาญจะจุดติด และก็จะทำให้เครื่องในร่างกายของคุณเดินอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณออกกำลังกายเป็นประจำ วันไหนที่คุณไม่ได้ออกกำลังกาย ร่างกายก็ยังเผาผลาญในปริมาณที่สูงอยู่นะครับ ก็จะช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะครับ งานวิจัยตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตีพิมพ์ในกุมภาพันธ์ปี 2018 นะครับ ลงในนิตยสาร Nature Review เขาได้บอกไว้ว่า หากคุณได้มีการ สลับสับเปลี่ยนระหว่างการทำ คีโตหรือ intermittent fasting อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดสารคีโตนในร่างกาย หรือแม้กระทั่งการอดอาหารระยะยาว หรือการออกกำลังกายระยะยาวนะครับ แล้วปรับเปลี่ยนมาเป็นการทานปกติ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หลายๆ กูรูบอกว่ากลัวว่าจะทำให้คีโตแตกหรือเข้าคีโตได้ยากนะครับ จากงานวิจัยตัวนี้เนี่ยได้อธิบายว่าในช่วงที่คุณทำ ketogenic diet การ IF หรือการออกกำลังกายระยะยาวนะครับ ร่างกายเกิดการบาดเจ็บ สารหนึ่งที่หลั่งออกมาคือคีโตนนะครับ แล้วก็สารต่างๆนะครับ รวมทั้งกระบวนการเก็บกินเซลล์ที่เสียสภาพที่เราเรียกว่า autophagy นะครับ ตอนอยู่อเมริกาเราก็ได้สืบค้นไอเซลล์ autophagy นะ เพราะว่า 10 ปีที่แล้วนี่เป็นศาสตร์ใหม่ๆ ที่เราเริ่มทำงานวิจัยเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ตอบสนองจากการเพิ่มคีโตนก็คือน้ำตาลกลูโคส เลปตินลดลง อินซูลินลดลงนะครับอะดิโพเนกตินหรือสารต่างๆเนี่ยก็ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าเขาลดความต้องการนะครับ มันก็เลยลดลงนะครับ ซึ่งเราพบว่าภาวะแบบนี้จะเป็นภาวะที่ทำให้เซลล์เนี่ยทนทานต่ออนุมูลอิสระ นะครับ อนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยเรากำลังโฟกัสไปที่เซลล์ที่เราเรียกว่าไมโตคอนเดรีย ซึ่งอยู่ใน เป็นไมโตคอนเดรียเป็นแหล่งพลังงานโรงไฟฟ้าของเซลล์ในคนในมนุษย์นะครับที่ใช้ในการผลิตพลังงาน ขณะเดียวกันเมื่อคุณออกกำลังกายหรืออดอาหารไปแล้วสัก 4-5 วัน คุณก็กลับมารับประทานปกติ เช่นวันเสาร์อาทิตย์ทานกับครอบครัวนะครับก็พบว่าการที่ทำแบบนั้นเนี่ยร่างกายก็จะกลับมามี น้ำตาลในเลือดมากขึ้น และน้ำตาลก็จะกลับมาไปสะสมอยู่ใน เป็นไกลโคเจนในตับในกล้ามเนื้อ เพื่อสำรองเอาไว้เวลาที่คุณจะต้องออกกำลังกายระยะยาว และในภาวะดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยร่างกายจะมีการสร้างโปรตีนมากขึ้น ก็คือซ่อมแซมกล้ามเนื้อ หรือเสริมสร้างกล้ามเนื้อมากขึ้น เขาพบว่าทำวิธีนี้เนี่ย กล้ามเนื้อจะสร้างได้ดีกว่า ร่างกายน่าจะแข็งแรงกว่า และเมื่อคนนั้นสวิชไปสวิชมาระหว่างคีโตนบ้างกินปกติบ้างคีโตนบ้างกินปกติบ้าง เขาพบว่ามันส่งเสริมทำให้ระบบประสาทเส้นประสาทต่างๆเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ในระยะยาวยังไม่มีข้อมูลชัดเจน แต่เชื่อว่ากระบวนการดังกล่าวจะนำไปสู่การมีสุขภาพ โดยเฉพาะเส้นประสาทที่แข็งแรงมากกว่านะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเป็นไอเดียให้ทุกคนเห็นนะครับว่าการทำคีโตเนี่ยหรือ IF เนี่ยอาจจะมีระยะของมัน แต่ละคนจำนวนระยะเวลาก็จะแตกต่างกัน ทุกคนลองฝึกปฏิบัติดู แล้วก็มีประสบการณ์อะไรก็ฝากแชร์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือมีคำถามอะไรก็มา inbox มาที่ Facebook หมอนัทโภชนาการนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ